สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับอาจารย์ไก่ ศิริลักษณ์ฟาร์มครับ วันนี้จะมาสอนทำแคลเซียมนกดินโป่งแล้วก็อาหารเสริม เริ่มต้นด้วยผงชมพูครับ ใส่ลงไปเลยในดินปลวก ดินปลวกที่เรา ละลายน้ำไว้แล้ว ให้มีความ ข้นพอประมาณเหมือนหน้าครีมครับ แล้วก็ใส่ดินชมพูลงไป ตามด้วย เปลือกหอยบด เปลือกหอยบดสองส่วนต่อดินปลวกหนึ่งส่วนนะครับ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อืม ก็เหมือนทำช็อกโกแลตชิพ อืม ว้าว ว้าว อืม โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ใส่ถ้วยครับ ใส่ถ้วย ใช้ขวดน้ำตัดเอาตูดมัน พอประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ตากแดด แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ